มาถึงช่วงนี้แล้วครับพี่นอ
เย้ ครับ
ช่วงสนามปล่อยของ
เป็นช่วงที่เราชอบมาก
ครับ
ชื่นชอบ
ถูกต้อง
อืม
นะครับซึ่งวันนี้มีวงจากน้องๆที่ชื่อวงว่าวัด D-CLUB
ผมชอบชื่อเขานะ
วัด D-CLUB
มันแนวดีครับ
เออมันแนวมากแล้ววงนี้เนี่ยก็คือก่อนหน้านี้ผมได้เจอน้องๆเขาในการที่
ครับ
ครับ
ไปร่วม Rock Camp
อ๋
อ๋อ
โครงการ Rock No L
อ
แล้วเอ่อก็เลยอยากจะลองเอามาเล่นสดในรายการ
ครับ
อืม
มันก็จะอีกสภาวะความกดดันหนึ่ง
ครับ
เอาอย่างนี้ผมว่าน้องๆเขาพร้อมแล้วแล้วเดี๋ยวพอน้องๆเล่นเสร็จเดี๋ยวจะให้อาจารย์น้องเขาดูว่าต้องปรับปรุงอะไรอ่านะครับงั้นส่งไปเจอกับวงวัด
คอมเมนต์ให้นะ ครับ
D-CLUB ผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
ครับผม อยู่คนเดียวเมื่อนานกับความเหงาใจ วันเวลาผ่านไปก็นานแสนนาน ในหัวใจฉันเองก็ยังต้องการใครสักคน ที่คอยดูแลและห่วงใย เธอคือคนที่ฉันตามหา มาแสนนานและเป็นคนที่ฉันใฝ่ฝันในหัวใจ แม้ชีวิตของฉันตอนนี้จะเป็นเช่นไรแต่อยากให้รับรู้เอาไว้ อยากบอกว่ารัก รักเธอเหลือเกินแม้วันคืนล่วงเลยพ้นเป็นปีแต่คืนนี้ จะบอกเธอได้คนดี อยากให้เธอเชื่อฉันคนนี้ ฉันรักเธอ จนวันหนึ่งที่เธอได้ผ่านเข้ามา ความอ่อนล้าที่มีก็จางหายไป คงเป็นเธอที่ทำให้ฉันเป็นคนใหม่เธอคือหัวใจ ของฉันตั้งแต่นี้เธอคือคนที่ฉันตามหา มาแสนนานและเป็นคนที่ฉันใฝ่ฝันในหัวใจ แม้ชีวิตของฉันตอนนี้จะเป็นเช่นไรแค่อยากให้รับรู้เอาไว้ โอ้ อยากบอกว่ารัก รักเธอเหลือเกินแม้วันคืนล่วงเลยพ้นเป็นปี แต่คืนนี้ จะบอกเธอนะคนดี อยากให้เธอ เชื่อฉันคนนี้ ฉันรักเธอ เธอคือคนที่ฉันตามหามาแสนนานและเป็นคนที่ฉันใฝ่ฝันในหัวใจ แม้ชีวิตของฉันตอนนี้จะเป็นเช่นไรแค่อยากให้รับรู้เอาไว้ โอ้ อยากบอกว่ารัก รักรักรักเธอเหลือเกินแม้วันคืนล่วงเลยพ้นเป็นปี แต่คืนนี้ จะบอกเธอนะคนดี อยากให้เธอเชื่อฉันคนนี้ อยากบอกว่ารัก รักเธอเหลือเกินแม้วันคืนล่วงเลยพ้นเป็นปี แต่คืนนี้ จะบอกเธอนะคนดี อยากให้เธอเชื่อฉันคนนี้ ฉันรักเธอ
โอ้โห
ขอบคุณมากครับผม
จบจบโหดมาก ชอบชอบ
น้องถือไว้ครับ
อ่ะนี่ให้พี่นอคอมเมนต์น้องๆหน่อยครับอ่า
ก็คือดนตรีประเภทนี้ครับ คือมันต้องการความแม่นยำของจังหวะมาก
ครับ ครับ
แล้วก็คือจริงๆแล้วมันต้องซ้อมเยอะมากจนกระทั่งสิ่งที่สำคัญเหมือนกันบนเวทีก็คือการ
อืม
performance
อืม
คือมันต้องซ้อมเยอะๆจนกระทั่งเพลงเนี่ยหลับตาเล่นได้
อืม
ถึงตรงนั้นเนี่ยการ performance จะออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ อย่างตอนนี้ก็คือบอกว่ามาถูกทางแล้วเพียงแต่ว่าอาจจะต้องซ้อมให้เยอะขึ้นกว่านี้เพื่อต้องการความแม่นยำเยอะกว่านี้
อืม อืม อืม
อีกอย่างลองสะพายเบสดิครับ
ครับผม
อันนี้แนะนำก่อนเลยอย่างอื่น
อันนี้เจาะเริ่มเบสก่อนเลยนะฮะ
อ่าจอเรื่องเบสก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะเบสอย่างเดียวนะทั่วไปเลยลองสะพายเบสก่อน
อ่าอ่า นะครับ
อ่ะสะพายอย่างนี้ไม่ควรครับเพราะว่าถ้าน้องเดินเหยียบสายแจ็คมันจะหลุดเลย
อ่าลองดู อ๋อเจ็บสายแจ็ค
นึกออกไหมอ่า
อ่า
ใช่ใช่อันนี้เรื่องง่ายๆก่อนเลย
คือเกิดมันมากนักร้องเดินไปเหยียบสายแจ็คปั๊บ
ใช่มันหลุดหลุดแล้วคราวนี้ก็ทำอะไร
จบเลย
พังเลย
ไม่ได้อันนี้เรื่องแรกง่ายๆครับทัดไว้ตรงสายสะพาย
ครับ
อ๋อก็อ้อมสายสะพายขึ้นมาแล้วค่อยเสียบ
ที่
อ๋อ
เพื่อจะได้มีตัวที่ล้างไว้ได้
ใช่ แต่ที่สำคัญมากก็คือซ้อมเยอะๆพอเราเล่นเก่งจนกระทั่งเพลงเนี่ยเหมือนหลับตาเล่นได้เนี่ย
อืม อืม
เวลาอยู่บนเวทีแล้ว perform มันจะได้แบบไม่ต้องมานั่งห่วงว่าจะหลุดตรงไหนผิดอะไรไหม
อืมอืม
นั่นคือไม่มี
ครับ
ใช่ครับผม
ทางอื่นนอกจากซ้อมเยอะ
นะครับแล้วก็
พลมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ของผมมีแนะนำคือเคยคุยกับน้องเขาแล้วว่าเรื่องของการร้อง เรื่องของการร้องคือผมมองแล้วผมรู้สึกเหมือนมันร้องไม่เต็มปากเต็มคำเพราะว่าด้วยรูปปากเขา
อืม
อืม
ในการที่เขาออกเสียงแต่ละคำอย่างเงี้ยแบบนี้
ครับ
นี้เวลาเราพูดคำว่านี้คือมันนี้
อืม อืมอืม
อย่างนี้ ปากมันนี้อย่างเงี้ยแต่นี่นี่ มันเอ๊ะ
อาจจะเป็นเรื่องของการปล่อยเสียงมากกว่าเออนิดนึง
เอออะไรอย่างเงี้ยผมว่ารูปปากก็จะมีผลกับการออกเสียงใช่ไหมคุณรุต
ครับ ก็คือผมผมว่าจริงๆแล้วมันอยู่ที่ เราก็เราก็ร้องให้เหมือนที่เราพูดอ่ะ
อืมใช่อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมเห็น
อืม แต่แค่แต่แค่เรื่องของการการใช้เสียงออกมามันก็จะไม่เหมือนกันกับตอนเราพูดเท่านั้นเอง
ใครอายุมากที่สุดในวงครับ
อ่าสองคนเนี้ยอยู่อยู่มห้าครับ
อ๋อ
ผมแล้วผมกับเฟิร์สนะครับมห้า แฟนผมหน้าเด็ก
อันนี้มหก
มห้า
ครับของผมมหก
มห้าอายุเท่าไหร่อ่ะ
อ่ามหกสิบเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดดีพี่
สิบหก
โอ้ยสิบหกสิบเจ็ดได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคมาก
โอ้ยโอเคมากเลยพี่
ถือว่าเก่งแล้วครับ
คนสิบหกสิบเจ็ดเท่านี้เลยใช่ไหม
โอ้ไม่ได้เลยสิบหกเจ็ดผมดีดลูกแก้วอยู่
<laughs> โอ้พี่ เก่าเกินแล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่ดีแล้วลูกแก้วอ่ะ
จริง สมัยนั้นโหฮิตมากลูกแก้วขุดหลุม
ครับ เออนะ
เออ
อ๋อ
อ่ะอย่างนี้นะครับก็ขอขอบคุณน้องๆด้วย
ครับ
นะครับที่มาโชว์แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆด้วย
ครับ
ครับผม
เผื่อเขาอยากจะแบบเฮ้ยเราซ้อมมาเรามาเล่นกันในนี้กันดู
วงอื่นคนไหนที่ได้ดูแล้วสนใจอยากจะทำอย่างนี้บ้างก็
อืม
ครับ
ส่งคลิปเข้ามานะครับ
ใช่แล้ว
อ่านะครับ